เน็ตอะไรเงี้ย คน ก็เราจะมาเล่น Free Fire เหมือนเดิมนะตอนนี้ผมจะมาเล่นกับคนเดิมนะ เพิ่มเติมคือผมมีอินซีเว้ยอย่างโหดเลยอ่ะไม่อยากจะหมูอ่ะเพื่อนผมก็ได้ ใช่ไหม วิตอบมาดีอ่ะ ปิดท้ายแล้ว คิดว่าจะก็คิดว่าอินซีว่า น่าเกี่ยวกับการโทรด้วยการน่าจะกับ ช่วงนี้มัน ข้อมัน รับไม่ค่อยได้นะครับถ้าคลิปมันจบไปก็ขออภัยด้วย นะครับ คือผมไม่รู้ไงว่า คลิปแม่งจะเริ่มจาก1 2 3ตั้งแต่เมื่อไหร่คือ เดี๋ยวเจอกันที่กะเลนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมเข้ามาสู่ที่เกมที่ บอกเพื่อนได้ไหม ฮัลโหลลงไหนฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อโอเค กูแค่ test เฉยๆว่า กูแค่ test เฉยๆว่าอัดคลิปแล้วตอนคุยไปเล่นมันน่าจะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้ถ้ามันเสียงเงียบเงียบไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหาเพลงตัดต่อเอา ก็นะครับผมมีอินซีเว้ยอินซีแม่งโคตรดีอะแล้วบอกว่าโอ้โห ไม่รู้นะมันมีความสามารถอะไรถ้าใครรู้นะความสามารถมันคืออะไร คอมเมนต์เตือนผมด้วย เฮ้ยเดี๋ยวตกใจ ใครรู้ว่าที่คุม อะไรวะ ไม่ใช่มันแต่ทุกคน ผมก็พูดเพ้อเจ้อไปกันแหละ วันนี้ผมมึนเลยรู้สึกเบื่อง่วงขี้เกียจ คลิปเลย แต่มันต้องอ่านนะครับก็เพื่อ เด็กๆทั้งหลาย ถ้าคลิปจบไปก็ขออภัยกัน มันรู้สึกว่าไม่มีปัญหาบ่อยแล้วเครื่องนี้ อุ้ย ผมโดนเฉียวเว้ย เดี๋ยวไม่ เครื่องไม่งไปได้ เดี๋ยวหาจังหวะฆ่าคนกัน โอเคได้แล้วตัวหนึ่งสวย พี่น้อง ไปครับผู้ชม นี่นะครับ เรามะพร้าวมาอันหนึ่ง โอ้โหควบคุมมะพร้าว ไม่รู้มันเกี่ยวอะไร มันให้แลกของมั้งใช่ไหม ถูกติดที่ประกอบสาร สีมันเหมือนกันเว้ย คุณเชื่อไหมสีมันเหมือนกันอะไอ้เกาะนั่นน่ะโอ้โหโคตรเหมือนกันเลย แต่ผมยังไม่มียาตอนเนี้ยหาลำบากมากเลยพี่น้อง ทุกคนสังเกตอินซีนะอินซีอยู่ข้างบนเราอ้าวไปนะเอาอยู่ข้างหลังเราดีกว่า มันจะวิ่งไล่ตามเรา 24 ชั่วโมงนะครับ จนกว่าเราจะจบเกม จนกว่าเราจะตาย หรือว่าจนกว่าเราจะไอ้นี่นะครับ เตือนนะถ้าคลิปมันจบไปก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าผมไม่ จะลาเพื่อนให้หน่อยป้า คือ ขอกล่องยางหน่อยสิ โอเค เอาไหนอะกล่องยางอ๋อกล่องจะ คนนี้ครับเขาไม่ค่อยได้คุยนะครับ ไม่ค่อยได้พูดนะมาดูนะ โอ้ไม่มีส่งสัญญาณเลยเสียงปิด ตรงนี้มี กระสุนแล้วก็กล่องยานะครับ เอาคนบวกกันอีกแล้ว เดี๋ยวผม ขอตั้งหลักแป๊บ เนื้อเครื่องมันกาขออภัยด้วยครับผมไม่ค่อย ไม่รู้มันปรับยังไงทำให้มันเลื่อนขึ้นนะครับ ถ้าใครรู้นะครับก็คอมเมนต์ไปด้วยนะครับ กูทำเสียงเฮี้ยไปกูเนี่ยใช่ไหม ขอไปก่อนนะเอาไป ขอกระทะด้วย โอเคสวยพี่น้อง สวยครับพี่น้องป่าเจอคนครับ มันอยู่ตรงบ้านครับป่าผมเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะ ผมก็จะไปเขาไปบวกนะครับมันอยู่บ้านหลังนี้แน่นอน สายนุ่มอย่างผมจะไปทำอะไรได้ดูสิ ด้วยสภาพที่โคตรแหลกแล้วแม่งโคตรกระตุกนะครับ ทุกคนคอยดูนะครับสภาพเครื่องก็แหลก แต่แม่งสู้ยากด้วยกระตุกมาก แล้วผมยืนอยู่บนหลังคาไปไม่รู้ไม่ช่วยเพื่อนเลยอะไรเนี่ยบ้าบอกแตกหมดละ โอ้ได้มะพร้าวอยู่แล้วครับโอ้สวยมากเลยไปคนปาก ไม่รู้ว่าผมจะอ่านคลิปจนถึงจบเกมนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนเจอคนนะแบบไม่รู้ว่าคนแม่อยู่ไหนนะครับแต่เราก็ไปหาของตรงนี้นะครับ หาของฟาร์มไปเรื่อยนะครับ อีกแล้วนะครับโอ้โหเซ็งเป็ด